ทุกข์ประเภทใหญ่ๆก็มีพอแล้วสำหรับสัตว์จะสำนึกตัวมารู้อริยสัจ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษตัดหญ้าไม้กิ่งไม้และใบไม้ในชมพูทวีปนี้นำมารวมไว้ในที่เดียวกัน ครั้นนำมารวมไว้ในที่เดียวกันแล้วกระทำให้เป็นเครื่องเสียบร้อย ครั้นกระทำให้เป็นเครื่องเสียบร้อยแล้วก็เสียบสัตว์ใหญ่ๆในมหาสมุทรที่เครื่องเสียบขนาดใหญ่ เสียบสัตว์ขนาดกลางๆในมหาสมุทรที่เครื่องเสียบขนาดกลาง เสียบสัตว์ขนาดเล็กๆในมหาสมุทรที่เครื่องเสียบขนาดเล็ก ภิกขุทั้งหลายสัตว์ใหญ่ๆในมหาสมุทรยังไม่ทันจะหมด แต่หญ้าไม้กิ่งไม้และใบไม้ในชมพูทวีปนี้ก็หมดเสียแล้ว ภิกขุทั้งหลายสัตว์ตัวเล็กในมหาสมุทรขนาดที่เสียบด้วยเครื่องเสียบได้โดยยากนั้นมีมากกว่านั้นมากนัก ข้อนี้เพราะเหตุไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเพราะมันมากโดยตัวมันเล็กข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายอบายก็กว้างใหญ่อย่างนั้นเหมือนกัน จากอบายที่กว้างใหญ่อย่างนั้นก็มีทิฏฐิสัมปันนบุคคลหลุดพ้นออกมาได้ เขารู้ตามเป็นจริงว่านี้ความทุกข์ นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้